วันนี้นะครับ kritconfirm จะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ราศีสิงห์ราศีพฤษภว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ kritconfirm นำโหราศาสตร์ถึงสี่ระบบมารวมกันว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยแบบจักรราศีโหราศาสตร์สิบลัคนาโหราศาสตร์ฮินดูและโหราศาสตร์ของทางยุโรปนำมารวมกันในคลิปนี้คลิปเดียวให้คำตอบอย่างละเอียดชัดเจนและก็แม่นยำเลยนะครับเอาละท่านอยากรู้ดวงชะตาของท่านแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากรู้แล้วมาคอนเฟิร์มดวงชะตาของท่านกันเลยดีกว่าครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ดวงชะตาท่านเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือดาวเสาร์มันจะเข้าทับชาวราศีกุมภ์เป็นเวลาสองปีครึ่งถ้าเราไปดูคำทำนายของโหรหลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเสาร์ทับเนี่ยมันไม่ดีนะมันแย่นะมันหนักนะมันมีปัญหานะบางคนทายถึงตายเลยนะฮะทายแบบสุขภาพแย่เลยนะครับอันเนี้ยต้องพิจารณาใหม่ทำไมผมจึงบอกว่ามันคงไม่ได้แย่อะไรขนาดที่โหรหลายๆท่านทำนายเพราะดาวเสาร์เขาโคจรเข้าเรือนตัวเองบางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่หมอกฤษมันเรือราหูไม่ใช่เหรอแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเรือของเสาร์โหราศาสตร์เพิ่งปรับเปลี่ยนยกให้ราหูไปเองครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยในเรือนของราหูยังเป็นเรือนคู่มิตรอีกเพราะฉะนั้นมันมีทั้งผลดีและก็ผลไม่ดีแต่มันดีมากกว่าไม่ดีด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นคนราศีกุมภ์คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีปัญหาชีวิตอะไรต้องบอกว่าตามหลักโหราศาสตร์ดาวเสาร์ทับลัคนามันจะส่งผลในเรื่องของความล่าช้าเพราะดาวเสาร์เป็นดาวของความล่าช้ามันอาจจะไม่เป็นตามความประสงค์ของคุณนะครับหวังอะไรแล้วเนี่ยมันจะล่าช้าแต่มันไม่ได้บอกว่าล่าช้าแล้วไม่สำเร็จนี่ล่าช้ามันจะสำเร็จแบบมั่นคงการทำธุรกิจการลงทุนการเก็งกำไรให้เป็นการเก็งกำไรแบบระยะยาวอย่าหวังว่าได้เงินเร็วซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้แล้วจะรวยอันเนี้ยคุณจะผิดหวังสองเลยนะครับดาวเสาร์จะให้คุณถ้าคุณต้องอดทนและคุณต้องรอคอยสักหน่อยถ้าคุณอดทนรอคอยดาวเสาร์จะให้ความสำเร็จในบั้นปลายเพราะฉะนั้นในระยะตั้งแต่หนึ่งมีนาคมไปอย่างน้อยๆหนึ่งหรือสองปีคุณเองทำอะไรแม้มันดูเหมือนจะมีอุปสรรคมันจะล้มเหลวแล้วขอให้คุณดันทุลังทำต่อไปเถอะครับสุดท้ายแล้วดาวเสาร์จะให้คุณสูงสุดพลิกกลับมาดีเด่นแม้แต่เรื่องความรักคุณรักคนนี้มากแต่มันเหมือนมันสุดทางแล้วมันไปไม่ได้แล้วขอให้ถูลู่ถูกังยื้อเข้าไว้แล้วสุดท้ายดาวเสาร์ใช้คุณอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวนะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งบทเรียนนั่นหมายความว่าบทเรียนอะไรในชีวิตที่คุณยังไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรที่คุณยังไม่เคยเจอดาวเสาร์จะมอบให้ในช่วงที่มาทับนี่แหละครับเพราะนั้นคุณจะได้ไปทำประสบการณ์ที่คุณไม่เคยได้ทำได้เจอคนที่คุณไม่เคยได้เจอได้ลองในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ลองมันจะเกิดขึ้นต่อมาเลยดาวเสาร์จะให้คุณคือคุณจะเริ่มเก็บเงินได้เพราะดาวเสาร์มันไม่ให้คุณในเรื่องของการฟุ้งเฟ้อความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นครับจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณควรจะเก็บเงินอย่าไปใช้เงินถ้าคุณจะไปใช้เงินบอกได้เลยความฟุ่มเฟือยสุขสบายเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นครับแต่คุณต้องทำตัวเองให้ลำบากแล้วคุณจะรวยนี่คือการใช้ดาวเสาร์ให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นครับในช่วงนี้คนราศีกุมอาจจะมีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวลแต่ มันก็มีโอกาสจะรวยแบบทุกๆมันก็มีโอกาสที่จะรวยแต่ต้องเหนื่อยเป็นลักษณะนั้นเลยนะฮะดาวเสาร์จะให้ความอดทนจากการต่อสู้อย่างไม่มีวันถอยหนีคุณจะมีกำลังมากขึ้นในการต่อสู้คนอื่นจากที่ผ่านมาอาจจะพยายามเลี่ยงหรืออาจจะรู้สึกหวั่นๆกลัวเสียชื่อเสียงแต่ดาวเสาร์มันทับใจคุณจะกล้ามากขึ้นนะครับเสาร์เนี่ยจะให้ชัยชนะที่คุณต้องการหลังจากคุณอายุ สี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วคุณดูคลิปนี้อยู่เนี่ยสิ่งที่คุณหวังกำลังจะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านรถที่ดินหรือการขายอะไรก็ตามนะครับความสำเร็จใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จะเป็นความสำเร็จที่มั่นคงไม่มีวันหักโค่นไม่มีวันสูญสลายจนกว่าคุณจะตายเลยนะฮะดาวเสาร์มักจะให้ความสุขสบายหลังจากที่คุณอายุมากไปแล้วนะครับนี่คือความสัมพันธ์ที่เด่นชัดมากๆของดาวเสาร์เลยจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยนะฮะสำหรับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่คุณจำไว้เลยครับคุณจะแก้ไขมันได้แน่นอนเพราะคุณจะฉลาดปราดเปรื่องประสบการณ์ที่คุณเจอเรื่องร้ายๆมามันจะช่วยคุณได้สิ่งเลวร้ายต่างๆความน้อยอกน้อยใจกับคนรอบข้างกำลังจะดีขึ้นถ้าคุณถูกคนรอบข้างเอาเปรียบคุณกำลังจะอยู่ในสถานะที่คุณได้เปรียบการงานนะครับถ้าคุณทำงานอิสระเจ้าของโครงการคุณจะมีไอเดียแปลกใหม่มากขึ้นในช่วงนี้นะฮะคุณไม่เหมาะที่จะเป็นลูกน้องใครถ้าเป็นลูกน้องก็จะต้องหางานที่เข้าออกไม่เป็นเวลาไม่ตรงเวลาจึงจะอยู่ได้นานปัญหาการงานคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เจ้านายเพื่อนร่วมงานแล้วก็สภาพเนื้องานนะครับแต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองช่วงนี้มันมีความเบื่อหน่ายมันรู้สึกท้อแท้ใจเนื่องจากดาวเสาร์มันเป็นดาวแห่งความทนทุกข์ทางอารมณ์นะครับเพราะนั้นครับปรับจิตปรับใจใหม่พยายามยิ้มเข้าไว้เข้าหาผู้ใหญ่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับต้องบอกว่ามันพอไปได้แต่มันจะมีคนที่จ้องคอยคดโกงคุณอยู่อย่าปล่อยให้คนอื่นดูแลการเงินให้คุณหรือให้ลูกน้องเอาเงินไปเก็บเขาจะโกงคุณได้การพนันขันต่อเริ่มมีหนทางขึ้นมาบ้างในระดับหนึ่งแต่อย่าไปเล่นเยอะอย่าไปถลำตัวเข้าไปเรื่องการพนันแบบเต็มตัวนะครับคุณจะเสียจนหมดตัวทีเดียวเนื่องจากดาวเสาร์จะให้โทษเช่นนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเงินที่คุณรอคอยอาจจะต้องเลื่อนไปสักนิดหน่อยแต่ต้องบอกเลื่อนก็จะสำเร็จคุณไปขอกู้ยืมเงินก็จะถูกเขาเลื่อนไปแต่เลื่อนมันก็สำเร็จนะครับเรื่องการศึกษาครับจบแน่นอนเหมือนจะไม่จบเหมือนจะตกแต่มันรอดแบบเส้นยาแดงผ่าแปดส่วนเรื่องความรักครับต้องบอกว่าคู่ไหนที่ขัดแย้งไม่ลงรอยกันในช่วงนี้ต้องพูดจากันอย่าเปิดอกเปิดใจเลยคุยกันแบบอย่ามีฟอร์มไม่ต้องกลัวเสียหน้าเปิดใจคุยกันขอโทษกันไปเลยตรงนี้จะดีมากๆสำหรับคนที่โสดอยู่ครับต้องบอกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตจะอายุมากกว่าหรือเป็นพ่อล้างแม่ล้างเขาอาจจะเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วหรือมีบุตรมาแล้วก็เป็นไปได้ด้วยเรื่องของครอบครัวนะครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันต้องบอกเลยควรเปิดปากพูดคุยกันอย่าให้ความอึมครึมมันเข้ามาทำลายชีวิตครอบครัวของคุณนะครับในเรื่องสุขภาพครับคุณต้องระมัดระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารกินอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็เหมือนท้องอืดท้องเฟ้อหรือเป็นกรดไหลย้อนจะมีปัญหานะและอีกจุดหนึ่งครับดาวเสาร์ทับเป็นเรื่องของกระดูกคุณจะมีปัญหาเรื่องกระดูกจะรู้สึกว่าปวดแข้งปวดขาปวดเอ็นเยอะมากเป็นพิเศษหน่อยนะครับแต่แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับอิฐหินปูนทรายจะทำให้สุขภาพตรงจุดนี้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศัยครับมีโอกาสจะขยับขยายคิดจะย้ายเข้าอยู่บ้านใหม่หรืออยากจะได้บ้านใหม่เป็นลักษณะนั้นก็มีโอกาสชัดเจนในระยะนี้นะครับนี่คือการสรุปดวงชะตาของคุณในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวราศีกุมสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีหลายท่านทำนายในทางที่อาจจะไม่ดีมากนักว่าราศีสิงห์โดนดาวเสาร์เล็งดวงแตกบ้างล่ะต้องพินทุบาทบ้างล่ะเพราะในตามหลักของโหราศาสตร์ไทยต้องบอกว่าเสาเล็งถือว่ารุนแรงมากต้องบอกว่ามันก็ถูกต้องครับแต่ก็ไม่ได้ว่าจะถูกทั้งหมดเพราะโหราศาสตร์อินเดียหรือโหราศาสตร์ฮินดูเนี่ยมันกลับมีคำทำนายที่ไม่ได้ว่าแย่มากนักเลยดวงเนี่ยมันไม่แตกหรอกเพราะเสามันอยู่ในเรือนราหูมันอยู่ในเรือนตัวเองเป็นเรือนคู่มิตรและเป็นเรือนเกษตรเก่าของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ร้ายแรงครับดาวเสาร์ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ทำให้ตัวท่านเองคิดมากเครียดอยากโยกย้ายวิตกกังวลทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักเล็กๆน้อยๆมีปากเสียคนใกล้ชิดใกล้ตัวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปครับดาวเสาร์เป็นดาวความคิดมากพอมันเล็งแล้วมันก็จะคิดมากเสาร์มันอยู่ในเรือนคู่ก็จะคิดมากเรื่องคู่หรือคู่ทำให้คุณต้องคิดมากมันเป็นลักษณะนั้นเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวมากนักมันไม่ได้ดวงซวยดวงตายดวงตกอับอะไรขนาดนั้นไม่จริงหรอกครับมันไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้นเพราะในคำทำนายของโหราศาสตร์ฮินดูเนี่ยเขาบอกว่าเสาในภพที่เจ็ดคุณเองถ้าโสดอยู่จะได้ภรรยาหรือสามีเป็นคนที่รูปร่างบอบบางแต่เขาอาจจะเคยผ่านการผ่าตัดหรือกระดูกหักมาก่อนหรือเขาเป็นคนที่อาจจะเดินแกว่งๆหลังงอไม่ได้เดิน smart smart นะครับเป็นลักษณะนั้นที่สำคัญนะครับคุณเองต้องระวังเสาเนี่ยมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มันจะทำให้คุณเจ้าชู้หรือจะมีปัญหาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าตรงนี้ต้องระวังเลยนะครับในระยะที่เสาเล็งนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกไปประมาณสองปีเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นคนที่คิดมากคิดแทนคนอื่นจิตตกคิดไปไกลคนพูดนิดนึงก็แต่งเติมเสริมเรื่องคิดไปเองจนทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจจากความคิดของคุณเองเลยนะครับแต่ต้องระมัดระวังเสาอยู่ในเรือนราหูจะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ทางแชทหรือทางโทรศัพท์หรือความสัมพันธ์กับคนมีเจ้าของหรือความสัมพันธ์แบบไม่เปิดเผยต้องระมัดระวังคัมภีร์พระสัมดีชาดกกล่าวว่าคุณเองจะได้รับการดูหมิ่นหรือดูถูกเพราะการกระทำของเพศตรงข้ามเพราะนั้นคุณต้องระวังอย่าไปไว้วางใจเพศตรงข้ามมากนักหรืออย่าไปเล่าความลับหรือสิ่งที่มันผ่านไปแล้วที่คุณผิดพลาดให้กับเพศตรงข้ามฟังเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะตรงนี้คุณต้องระวังแต่จริงๆคัมภีร์เน้นที่การกระทำของผู้หญิงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่าได้หลุดปากแพร่งพรายไปไม่งั้นจะมีปัญหานะครับคัมภีร์ผลที่พิการกล่าวว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์นอกลู่นอกรอยไม่ว่าจะเป็นแอบแชทคุยอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเพศตรงข้ามและคุณมีคู่อยู่แล้วมันจะมีปัญหามันจะนำความยากจนและหาความสุขไม่ได้มาหาคุณเลยชีวิตคุณมักจะชอบท่องเที่ยวไปโดยปราศจากจุดหมายอาจจะอยากทำโน่นทำนี่แต่มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันฮะมันไม่มีจุดหมายมันเป็นลักษณะนั้นเลยนะครับคัมภีร์สลาวลีบอกว่าต้องระมัดระวังจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจกระดูกและเป็นไข้และมีเกณฑ์ที่ภรรยาหรือสามีจะเจ็บป่วยและที่สำคัญจะมีการใช้เงินค่อนข้างมากเล็กน้อยนะครับคัมภีร์ชาวมัตตกาจินดามณีกล่าวว่าคุณจะได้เพื่อนที่ดี จะมีความร่ำรวยที่มั่นคงและมีภรรยาที่จิตใจมั่นคงทั้งผัวทั้งเมียต้องระมัดระวังจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับนี่คือคำทำนายตามคัมภีร์โบราณแต่ต้องบอกนะว่าสถานการณ์ทั่วไปเมื่อประมวลจากโหราศาสตร์ทั้งสี่ระบบแล้วนะครับต้องบอกว่าภาวะโดยรวมหลังหนึ่งมีนาคมไปประมาณหนึ่งปีแต่จริงๆมันกินไปสองปีนะครับคุณเองนั้นอาจจะว้าวุ่นพอสมควรจะทำอะไรจะขยับขยายอะไรมันก็ดูเหมือนจะติดขัดเพราะเสามันเล็งไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใจเย็นๆตั้งสติให้ดีค่อยๆแก้ปัญหาต่างๆไปเรื่อยๆแล้วมันจะหลุดพ้นจากอุปสรรคพูดกันตามความจริงครับดาวเสาร์มันนำพาความล่าช้าให้คุณดาวเสาร์มันนำพาความคิดมากให้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันแก้ไขได้ครับมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอย่างที่คุณวิตกพอคุณเจอจริงๆเนี่ยมันกลับแก้ไขไม่ยากแต่ที่มันแก้ไขยากคือคุณคิดไปเองก่อนที่ปัญหามันจะมาคุณเนี่ยอย่าตีตนไปก่อนไข้อย่าฟุ้งซ่านไม่ต้องมานั่งเครียดครับแก้ไปทีละปมทุกอย่างมันจะผ่านไปได้แน่นอนเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับดวงชะตามันจะเจอคนมีเจ้าของแล้วหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณต้องระวังจะไปพัวพันกับคนที่มีแฟนแล้วหรือมีแฟนแล้วเราไปมีคนอื่นมีรักสามเศร้าตรงนี้ต้องระวังเสาเล็งนี่เป็นเรื่องของรักสามเศร้าโดยตรงเลยนะฮะต้องระมัดระวังโสดอยู่ก็ต้องระวังเรื่องมือที่สามมีคู่อยู่ก็ระวังเรื่องรักสามเศร้าในเรื่องการเรียนคุณไม่มีอะไรน่ากังวลคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนสถานการณ์ตอนนี้อาจจะสับสนวุ่นวายแต่ให้แก้ไปทีละเปาะใช้ความอดทนพยายามการเรียนจบแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นการเรียนแบบสายอาร์ตอาร์ตหรือสายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์กลไกหรือของเก่าๆโบราณคดีปรัชญาศาสนามันกลับไปได้ดีเลยนะครับการงานครับต้องบอกว่าคุณเองกำลังจะมีเรื่องว้าวุ่นใจรู้สึกอารมณ์ไม่ค่อยดีสับสนปัญหาต่างๆเนี่ยมันเหมือนเข้ามาให้คุณต้องเหนื่อยแต่ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่คุณแก้ไขไม่ได้ดาวเสาร์อยู่เรือนราหูปัญหาที่มีนั้นเป็นแค่ภาพลวงตาพอเจอจริงปัญหาเหล่านั้นมันหมดไปมันแก้ไขได้ง่ายคุณมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ลับๆเขาจะอายุมากกว่าแต่คุณจะมีปัญหากับเพศเดียวกันที่อายุน้อยกว่าคุณครับในเรื่องของการเงินครับต้องบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างสับสนเครียดอย่าไปช้อปปิ้งบำบัดนะเดี๋ยวมันจะหมดตัวพยายามใช้จ่ายเงินทองให้มันประหยัดหน่อยนะครับต้องบอกมันมีเงินเข้ามามากแต่ต้องเก็บให้อยู่นะเพราะที่ผ่านมาคุณใช้เงินเก่งเหลือเกินนะครับพยายามเก็บเงินให้อยู่เก็บเป็นสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทองคำอสังหาคุณจะมีโอกาสร่ำรวยแน่นอนเลยนะครับปัญหาสุขภาพในช่วงนี้ฮะจิตใจมันสับสนฟุ้งซ่านเพราะดาวเสาร์มันเล็งมีปัญหาทางอารมณ์มีเรื่องคิดมากวิตกกังวลคุณเครียดพอสมควรเลยครับแต่ต้องระวังให้ดีนะเพราะความคิดที่สะสมนั้นจะนำปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารหรือระวังจะกระเพาะปัสสาวะจากการอั้นฉี่ตรงนี้คุณต้องระวังเลยมันจะเป็นปัญหาหนักเลยคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนจะปวดท้องประจำเดือนมากหรือจะมีอาการแสบท้องง่ายๆและมีโอกาสผ่าท้องหรือทำศัลยกรรมในช่วงปีนี้ค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวจริงๆมันสองปีแหละครับนับแต่วันที่หนึ่งมีนาคมหกหกแต่เราพูดกันถึงปีนี้เราก็เอาแค่ปีนี้ก่อนกันละกันนะครับนี่คือบทสรุปดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหก นะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดราศีพฤษภต้องบอกว่าในหลักของโหรทั่วไปเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงเป็นหลักเลยคือดาวมฤตยูครับคือดาวมฤตยูยกย้ายจากราศีเมษมาราศีพฤษภถึงแม้ว่าในช่วงต้นต้นปีเนี่ยดาวมฤตยูจะย้ายกลับไปอยู่ราศีเมษแต่หลังจากมีนาคมแล้วก็จะย้ายกลับมาอยู่ราศีพฤษภและอยู่ไปอีกอย่างน้อยๆนี่อีกประมาณห้าปีเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกว่าดาวมฤตยูในราศีพฤษภเพราะราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังอย่างหนักเรื่องเกี่ยวกับการโต้เถียงการโต้แย้งการขัดแย้งกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้พยายามอย่าไปต่อความยาวสาวความยืดคุณห้ามใจร้อนนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงให้หนักในเรื่องของการขัดแย้งอะไรต่างๆเพราะว่ามันจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นคดีความเลยนะฮะราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีธาตุดินเป็นราศีการเงินและทรัพย์สินของลัคนาโรคดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวทำลายเพราะฉะนั้นครับในช่วงนี้จะทำลายเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองมันจะทำลายในรูปแบบของการถูกหลอกถูกลวงประเภทมีคนชักชวนไปลงทุนทำธุรกิจมันเป็นการหลอกลวงคุณต้องระวังเลยนะครับมันจะเสียหายมันจะมีเรื่องเกี่ยวแก่เงินเงินทองทองเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยแต่มันส่งผลดีเล็กน้อยสำหรับชาวราศีพฤษภก็คือจะทำให้คนราศีพฤษภเป็นนักสร้างนักทำเรียกง่ายว่าจะหาเงินเก่งขึ้นแต่คุณต้องระมัดระวังพยายามที่จะหวงแหนทรัพย์สินคุณหน่อยอย่าหามาแล้วถูกคนอื่นหลอกอย่าหามาแล้วหมดไปกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างว่าความใจดีจนเกินไปต้องระมัดระวังเลยนะครับแต่คนราศีพฤษภถ้าช่วงนี้อยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นนักจัดสรรนักออกแบบนักสะสมของโบราณของมีค่าเก่าๆของมือสองอันนี้รวยแน่นอนต้องบอกเลยนะครับว่ามฤตยูราศีพฤษภนั้นจะทำให้คุณมีพลังอำนาจอันเกิดมาแต่สัญชาตญาณคือมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นแช่งใครก็อาจจะเป็นไปตามปากต้องบอกเลยนะครับว่าดาวมฤตยูที่อยู่ในตำแหน่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีความสามารถและไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือการทำเงินเสมอไม่ว่าจะล่มจมร่ำรวยไม่ว่าเป็นในกรณีใดก็ตามต้องบอกว่าชีวิตคุณจะอยู่กับเรื่องเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษมฤตยูสำหรับชาวพฤษภจะผลักดันให้ชีวิตของคุณไปเกี่ยวพันกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลศิลปะดนตรีการร้องเพลงหรือนักวาดภาพนักแกะสลักของมือสองต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่านอกจากดาวมฤตยูที่มีอิทธิพลในดวงชะตาของราศีพฤษภเป็นหลักแล้วนะครับยังมีจุดดีอยู่ข้อหนึ่งคือดาวเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่หนึ่งมีนาคมหกหกซึ่งอยู่ในภพที่สิบหรือในภพกัมมะซึ่งโหหลายท่านก็อาจจะตีความไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสาร์อยู่กัมมะคือความเชื่องช้าอยู่ที่กัมมะคือการงานเชื่องช้าก็ถูกครับอันนั้นเป็นในแง่ของโหราศาสตร์ไทยแต่ในโหราศาสตร์ฮินดูแล้วก็โหราศาสตร์สไตล์เยอรมันสูตรเรือนชะตาสัมพันธ์ต้องบอกว่ามันมาในทางดีนะสิคุณมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นแดนไกลหรือมีโอกาสไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เป็นแม่น้ำใหญ่หรือว่าเป็นทะเล เป็นลักษณะนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วคุณต้องระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคตับหรือว่าลักษณะดีซ่านตรงนี้ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นใครที่ทานเหล้าหรือทานแอลกอฮอล์อยู่ต้องระวังแล้วไปเช็คไวรัสตับอักเสบบีด้วยเพราะตามดวงชะตามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับตับนะครับปัญหาอุปสรรคในชีวิตการงานการทำมาหากินของคุณมันจะมีเข้ามาจากความไว้ใจผู้อื่นและขอให้คุณอดทนขอให้คุณขยันขอให้คุณอย่าย่อท้อตอนนี้คุณท้อคุณเบื่อหน่ายชีวิตคุณไม่อยากทำอะไรแล้วใจเย็นๆคุณอดทนคุณต่อสู้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะเพราะคุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานการทำมาหากินทุกประการถ้าคุณพยายามทำตัวให้รู้สึกเหมือนตัวเองเหนื่อยๆหรือพยายามสร้างเรื่องให้ตัวเองเหนื่อยตลอดเวลาคุณจะรวยในช่วงนี้ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะครับคัมภีร์พระชาดกบอกว่าเสาร์ในภพที่สิบกัมมะคุณจะเป็นคนที่มีความสุขและมีอำนาจปัญหาอุปสรรคต่างๆคุณจะถูกคลี่คลายลงและคุณจะได้รับยศตำแหน่งเพราะคุณมีอำนาจมากขึ้นนะครับคัมภีร์ผลทิพิกากล่าวว่าคุณมีโอกาสได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือได้รับราชการได้รับการแต่งตั้งจะเป็นคนร่ำรวยอย่างน่าแปลกใจอยู่ดีๆจะรวยแบบน่าแปลกใจขึ้นมาเลยมีชื่อเสียงมีความกล้าหาญจะเป็นคนสนใจด้านของเก่าพระเครื่องงานศิลปะหรืองานด้านเกษตรกรรมซึ่งจะร่ำรวยมากๆเลยทีเดียวนะครับคัมภีร์สราวลีกล่าวว่าคุณจะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยคงแก่เรียนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหรือในองค์กรคัมภีร์ชามัตกะจินดามณีเขาบอกต้องระวังคุณจะมีเกณฑ์การสูญเสียบิดามารดาหรือว่าอาจจะสูญเสียไปแล้วณก่อนคำทำนายนะครับแต่คุณอย่าไปข้องเกี่ยวกับคนที่กระทำชั่วเพราะคุณจะเดือดร้อนอย่างแน่นอนอย่าไปช่วยคนที่กระทำชั่วทำเลวคุณจะเดือดร้อนแม้จะทำด้วยความหวังดีแต่มันจะซวยถึงคุณนะครับการทำมาหาเลี้ยงชีวิตจะเต็มไปด้วยการเลื่อนโลกเลื่อนแต่มันสำเร็จจะช้าแต่ไม่ได้พลาเล่มงามดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกัมมะของชาวราศีพฤษภเป็นดาวแห่งอำนาจความมีเกียรติความมีชื่อเสียงการยอมรับนับถือจากคนอื่นๆและความมั่งคั่งในการทำมาหากินโดยเฉพาะเกี่ยวกับถนนหนทางของเก่าเหมืองแร่เกี่ยวกับของทอดทอดงานด้านเกษตรกรรมทุกชนิดเพราะฉะนั้นด้านการเงินร่ำรวยเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงฮะเสาให้คุณอย่างแน่นอนเลยและคุณฟังให้ดีครับภพที่สิบหรือภพกัมมะในหลักโหราศาสตร์เป็นภพที่สำคัญและถือว่าเป็นภพที่สูงสุดในชีวิตภพหนึ่งเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่อาชีพการงานเพราะมันมีความสัมพันธ์ไปถึงภพที่สี่หรือภพพันธุเกี่ยวข้องกับสมบัติทรัพย์สินของครอบครัวและการสัมพันธ์ไปถึงภพที่หกอันเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับการทำงานการเป็นลูกจ้างการประกอบอาชีพน่าจะเป็นไปได้ว่าในภพที่กล่าวมาเหล่านี้นะครับถ้าในดวงชะตาที่เห็นในขณะนี้ชาวพฤษภเป็นเรื่องที่ดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวไม่เลวร้ายจนเกินไปมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ่อยครั้งแต่มันผ่านพ้นไปได้แน่นอนเลยทีเดียวนะครับชาวราศีพฤษภจะได้คบกับคนหรือสมาคมกับคนที่มียศมีตำแหน่งมีอำนาจมีเงินบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาในตำแหน่งหน้าที่การงานแต่อย่างไรก็ตามดวงชะตาคุณจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะครับแต่ เสาร์มันนำพามาเรื่องความทุกข์ใจความเครียดความคิดไปเองความวิตกกังวลมันเป็นเรื่องจิตทั้งนั้นคือเสาร์มันเป็นเรื่องจิตความคิดไปเองทั้งนั้นถ้าคุณอยู่กับอานาปานสติอยู่กับสติปัฏฐานรู้กายในกายอยู่รู้จิตในจิตอยู่คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้แน่นอนเลยนะครับต้องบอกเลยว่าดาวเสาร์ไม่ได้เลวร้ายสำหรับชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนทีเดียวนี่คือคำพยากรณ์ดวงชะตาท่านในปีหกหกครับอยากดูดวงกับหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มอย่างละเอียดกดที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ นะครับถ้าท่านอยากจะเสริมดวงให้ดวงชะตามันดียิ่งกว่านี้แล้วล่ะก็ผมแนะนำกำไลkritconfirmของผมนะครับท่านหามาใส่ซะจะหนุนนำดวงชะตาท่านทั้งสิบสองราศีนะครับเพราะมีสัญลักษณ์สิบสองราศีอยู่รอบวงเลยทีเดียวนะครับพร้อมทั้งมีคาถามหามงคลถึงสิบเอ็ดบทท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกมีอุปสรรคลองใส่กำไลนี้ดูนะครับรับประกันท่านจะพึงพอใจและพบอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนเลยทีเดียวคอนเฟิร์มนะครับเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่าจัดส่งฟรีนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือพิมพ์ข้อความในเพจเลยนะฮะเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ